อ่าจังหวัดอุดรธานีนะอยู่ในอำเภอไชยวานอ่าอำเภอไชยวานพี่พี่ชัยชัยวานอ้ายซ้ายอ้ายหักอ้ายแพงกัน นะตั้งแต่สมัยเฮ็ดร้านอาหารเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำกันสมัยลง สมัยโอ้ยหลายสมัยแล้วนะมาเล่นมาหาน้ำกัน อ้ายซ้ายโดนแล้วละบ่ได้มาเที่ยวก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ดีใจอ้ายซ้ายมาเล่นน้ำนะ เห็นน้องเห็นนุ่งหุงเฮืองเหลืองเหลื่อมตะกี้ก็ไปใส่บารมีอ้ายซ้าย แต่ข้าวเฮ็ดร้านอาหารข้าวยังกินเหล้าเมายาอยู่ ซุมื้อนี่เศร้าแล้วเห็นคนเมาก็ย่างเซเพถลำไป <laughs> บ่เอาคือเก่าแล้ว อ่าอีกสักหน่อยก็จะมีนักร้อง อ่าสัจจะวรสิทธิ์หรือว่าพอสัจจะใจบุญนะครับ เคยแสดงหนังร่วมกันครับ พรศักดิ์ส่องแสงสมัยตะกี้พรศักดิ์ส่องแสงบ่ดังก็มีแต่เล่าแหละผู้ใดยังจำเพลงได้ฉันกลัวแล้วเอ่ยสาวเลยใจดำนั่นนะว่าด่าร้องให้ฟังหมดเลย <laughs> อ่านั่นแหละเจ้าของผลงานเพลงสาวเลยใจดำสิมาเล่นมาฮะสมมุตินี่เล่ากะ
โอ้เพิ่นบ่เฒ่าบ่แรงแล้วเนาะ
บ่บ่เฒ่ายังหนุ่มอยู่เพิ่น
บ่
ยังหนุ่มยังแน่นอยู่อีพอสัจจาวรสิทธิ์ยังหนุ่มยังแน่นอยู่กำลังสิมา อ่าแต่ไม่ตะกี้พรศักดิ์ส่องแสงบ่ทันดังแต่ก็มีแต่เล่าเนี่ยละล่ำ มีแต่เล่าเนี่ยละล่ำเป็นพระเอกตลอดกาล จนพรศักดิ์ส่องแสงมาเราก็ยังค่อยลบไปกันก็แสดงหนังน้ำกันอยู่
อืม
ครับเฉลิมเป่าเฉลิมบ่นั่นซุมื้อแล้วก็อัดลำอัดแผ่นอัดหล่อนอัดลำของเราอยู่หั่นล่ะแต่ว่าอยู่บริษัท ที เอ็น จี ส่งขายต่างประเทศเนี่ยในไทยเนี่ยก็หลาย ว่าสิมาพา สนมเอกในวังทางไหนบ่มาหลายคน <laughs> มาหลายคนเอารถมาเจิมน้ำมาสั่นเพิ่นว่านั่นน่ะมื้อนี้เนาะ ก็ดีใจ อืมเว้าจักหน่อยได้ไหมเว้ากับยูทูบเบอร์จักหน่อยแน่
โอ้บ่มีแนวสิเว้านะ
<laughs> โอ้ยแนวสิเว้าดิ
เออได้มาก็เห็นอันนั้นอันนี้ก็ดีใจนำ
อืม
มื้อใดว่างก็มาเล่นนำ
อืม
แต่กี้ก็ หม่นป่าหม่นดงนำกันนั่นแหละ
เออเอาบ่ให้ฟังในว่าตวัดปูนาคตะกี้เป็นไง ลองลำทำเพลงเป็นยังไง
อืมคันเห็นผู้หนึ่งเมาบางหนึ่งเห็นผู้หนึ่งโลด เมายามนั้น
<laughs> แต่มีรายการกินนั่นบ่
อืมร้านอาหารก็เพิ่นก็แต่กี้มันมีอยู่อีกร้านหนึ่งจักตายจักยัง อืมผู้เซียนเพิ่นน่ะร้านชมพู่อยู่หนองหานหนองเม็ก
เออ มี มีสามล้านละอ้ายน้องกันเปิดน้ำกัน
อืม สามร้านร้าน
อืม
อยู่ไชยวานก็เป็นร้านบ้านเฮา
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดสถานีวิทยุ สถานีคลื่นมวลชนเก้าสี่ห้าศูนย์
ยังเปิดอยู่บ่ล่ะเออยังเปิดอยู่เนาะ
เปิดคือเก่าปิดบ่ได้เอฟ ซี หลาย
อืม ยังเปิดอยู่
อ่าเดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดเป็นขายน้ำดื่มนำส่งน้ำดื่มน้ำดื่มบ้านเฮา
อืม
มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสก็มาเล่นประจำเลยมาเล่นยามใกล้ๆเลขออกนี่ล่ะ
<laughs>
<laughs> เอาลอตเตอรี่มาให้เพิ่นเบิ่ง
เออ
ไปซื้อ หกหกนั่นล่ะไปซื้ออยู่วังสะพุงนั่นล่ะ
อืม
ก็เลยซื้อเผื่อไว้กันนะเพิ่นก็อยู่กรุงเทพเนาะช่วงนั้นพากันอยู่กรุงเทพ
ครับ
ซื้อเผื่อไว้กันนะหกเจ็ดนี่แปดหกเจ็ดซื้อเผื่อไว้ซั่นเด้
อืม
สิมีเส้นกับเพิ่นคือจั่งใดบุเลยซื้อแปดหกเจ็ดไว้ ออกมาฮอดหน้ากลางแล้วเด้ พอดีก็เบิ่งเบิ่งเพิ่นถ่ายทอดของเพิ่นตลอดจักมันช่องช่องพวกเฮานี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าพอดีเพิ่นเลยว่าเพิ่นเบิ่งเลขกุมารทอง เพิ่นเลยฮ้องขึ้น ไปบอกยายอ้อยว่าเฮาสิบ่ได้คืนไปสิคืนแล้วว่าซั่น เพิ่นฮ้องขึ้นแปดหกเจ็ดว่าซั่น โอ้ยข้อยซื้อไว้แล้วไปเมียเลย ได้สี่ห้าใบเนี่ย
อืม
บัดนี้อยู่วังสะพุงบ่มีขายเลขหกหกกับหกเจ็ด
ค่ะ
บ่มีหมดแต่มื้อแรกมื้อสองมื้อสามเพราะเขาเปิดไว้สามมื้อมื้อสองมื้อสามบ่มีขาย หมด คิดว่านี่ดอกเมื่อคืนก็ฝัน ฝันเห็นฝายเป็นฝายน้ำล้น ได้เอาไม้ไปเขี่ยคือแผ่นกระเบื้องใหญ่ๆล่ะเขี่ยไปวางไว้ให้น้ำไหลผ่าน คิดว่าสิงวดนี้ปู่นาคเพิ่นก็สิคือสิได้ดังอีกอยู่
ค่ะ
ไปอยู่ลี้อยู่ไสบุบาดนี้
อยู่ป่าพุ่นละ
แม่น้ำหนึ่งก็ เว้าพื้นเพิ่นอยู่เด้เบิ่งคลิป เว้าพื้นปู่นาค
บ่ ว่าจังไดล่ะ
เมื่อวานเบิ่งว่า
ผู้นาค
แม่ใหญ่อ้อยเพิ่นเบิ่ง
ผู้นาคคือบ่ได้ไปเว้าเรื่องเขาเจ้า
จักแล้วเพิ่นเอาเรื่องปู่นาคมาเว้าเรื่องเลขนี่ล่ะ
ว่าจังไดล่ะ
เอ่อบ่ทันได้รู้จัก อืม
บ่หัวซ่านำดอกพ่อบ่รู้จักนำผู้ใดพ่อบ่ได้เบิ่ง
เออบ่ อืม
เบิ่งก็เบิ่งแตะลูกแตะหลานทางช่องของเฮานี่ล่ะนะ ก็บ่ได้ไปสนใจ
เพิ่นก็ล้มลุกคลุกคลานมาหลายอย่างเฮ็ดดนตรีนำกัน
โอ้ครับ
เอ่อเฮ็ดวงขึ้นมาก็ ว่าเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นไปเป็นนักร้องเป็นพระเอกให้อ้ายเด้อว่าซั่นแหล้ว ก็เอาวงก็เอานักดนตรีเพิ่นเอาหมอลำนักร้องเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
อ่าเราก็เป็นผู้รับงานเป็นเครื่องเสียงเป็นเวที เล่นไปเล่นมาก็จักดังบ่ดังลำโพงขาดบ่ขาดบ่รู้เรื่องแล้วพากันเล่น เครื่องเสียงบ่ได้เอาลงรถเลย ความเขาเจ้าเขาเจ้าจ้างเราดูหลาย บัดนี้ก็ มื้อนั้นเล่นอยู่วัดกู่แก้ววัดกู่แก้วนี่เป็นวัดหลวงปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์เด้หลวงปู่หลายพันปีหลวงปู่ใหญ่นี่
นะหลวงพ่อเออหลวงปู่หลวงปู่ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ดี
อ่าไปเล่นอยู่หั่น ขึ้นฮ้านบ่ได้อ้ายข้อยเจ็บท้องแรงว่าซั่นโอ้บ่ไหวเด้ข้อยสิตายว่าซั่นอ้อเป็นอิหยังอีกมาเจ็บ มันสิขายหน้าเราเดะนี่ว่าซั่น
ตอนนั้น
อดเอาซะเป็นหยังว่าซั่นก็อดขึ้นไปร้องได้จักเพลงล่ะเพลงสองเพลง
ลมตึงอะ
อืมลง
ปู่เพิ่นบ่ให้ขึ้น
ก็ปู่นาคมาอยู่นำเพิ่นแต่มื้อนั้นเลย
อืม
นั่นล่ะอันนี้คือที่มาของปู่นาค เพิ่นก็ปฏิบัติของเพิ่นอยู่ตลอด เพิ่นก็ไปมาแวะก็หัวเราะเพิ่นเด้ตอนแรก ขี่ Fortuner ว่าต่อไปเพิ่นก็เอารูปปั้นพญานาคตั้งอยู่ข้างห้วย เอาอีหลีบ่เพิ่นนี่ <laughs> <laughs> มันคือถึงว่าหลอกกันอยู่เด้อ โอ้ประมาณยี่สิบกว่าปีเนาะ
เออยี่สิบกว่าปีเออ
ยี่สิบกว่าปี แต่แต่เพิ่นเฮ็ดตัวนี้ก็เป็นอย่างบุญเพิ่นเด้บัดนี้หนึ่ง เหล้าเขาบ่กินสองเพิ่นตั้งใจเพิ่น บำเพ็ญเพิ่นนั่งสมาธิเพิ่นตั้งใจอีหลีตามสืบตามเบิ่งเพิ่นมานี่ คือติดตามเพิ่นมาตลอด เพิ่นตั้งใจ ก็เลยว่าเอาเป็นอย่างบุญเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นมาทางนี้แล้ว อ่าจั่งใดก็ คือบ่คือทางทรงทางเซ็งภูเขาทรงสั่นวงวอกแวกก็บ่บ่บ่มักบ่มักนำ อืมนั่นแหละ เนี่ยที่มาปู่นาคเพิ่นก็ได้
โอ้ส่วนที่มาอยู่ในส่ำนี้ก็บ่แม่นธรรมดา
อืม
เพราะว่าผ่านมาเบิดเรารู้เราเห็น คนอื่นเขาเป็นจั่งใดเราสิเป็นจั่งใด นะเพิ่นก็ให้เราเบิ่งว่าการปฏิบัติเนี่ยมันการปฏิบัติเนี่ยมันบ่คือกันเพราะว่าเราเน้นไปในทางการนั่งสมาธิ ตามรอยของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เรา อ่าคือ หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้นหลวงพ่อทวดหลวงตามหาบัวเรา อ่าหลวงปู่จันทร์ศรีหลวงปู่ศรีเราผู้เพิ่น พร่ำเพิ่นสอนเรามาหลวงพ่อจ่อยผู้เพิ่นดูแลปู่นาคมาแต่น้อย เม่นกระโถนขี้กระโถนเหี่ยว นะกระโถนขี้กระโถนเหี่ยวพ่อแม่ครูบาอาจารย์เวลาเพิ่นมาเพิ่นก็มาสั่งสอนเรา คิดเบิ่งว่าบวชสี่ห้าปีปีที่หกอยากสึก ไปหาเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะตำบลก็ปิดประตูลัด หนีไปหาเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะอำเภอก็บ่ให้สึก ให้ว่าไปหาวัดใดเขาเจ้าบ่ให้สึกเบิด อยู่เป็นเดือนสองเดือนส่วนสิได้สึก ว่าเพิ่นก็ว่าสำคัญละสำคัญละนิดหน่อยพวกนี้บัดสิได้สึกบ่ยากหลวงตาเมาธุดงค์เลยธุดงค์มาแต่ไสบ่บ่ให้ผู้ใดรู้จักไม่ได้ยินข่าวว่าเจ้าสิสึกบ่อยากสึกแล้วพอว่าซั่นแหละ ออกไปซอยอีพ่อเล่นหมอลองหมอลำตัวพ่อกับแม่ทุกข์ยาก เอาเงินยี่สิบบาทมากับยาสามสิบสี่ไม่ข่อยเพิ่นว่าเนาะ ใส่เงินยี่สิบบาทสามสิบสี่ยามมื้อเช้ามาก็ ใส่เสื้อขาวหมอกอกไม่เอาให้วัดวัดวัดว่าแล้วสมัยตะกี้นะปฏิบัติได้ครั้งแน่ปานนั้นพุ่นล่ะ มาแต่เป็นเณรก็สืบทอดมาเรื่อยๆเพียงแต่แค่ว่าเฮามีครอบมีครัวเฮาก็บ่ลืมวันพระวันเจ้า เฮาก็สวดมนต์ไหว้พระนะ จนมีครอบมีครัวเฮาก็ยังเฮ็ดคือเก่าอยู่เฮ็ดร้านอาหารก็จริงนะกินเหล้าเมายาก็จริงแต่ว่าวันพระเฮาก็เลิกเฮาก็ละ นะจนมาได้ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สี่สิบเนี่ย เริ่มปู่นาคเริ่มมาอยู่นำแล้วนะ พอเริ่มมาอยู่นำแล้วก็เริ่มลำบ่ได้เริ่มร้องบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้กัน เศร้าซั่นตัวก็จะมาอยู่เท่าซุมื้อนี่แหละโดนแล้วอ้ายผมบ่ได้มาเล่นนำจักเทื่อ งวดเมื่อก่อนเพิ่นสิมาแต่ค่อยมื้อเลขออกดอก
ครับ
คือจังมื้อนี่คือมื้อนี้แหละมื้ออื่นสิเลขออกมันมาโลด ว่างวดก่อนน่ะก็สี่ห้าก็ให้สี่ห้าไป งวดสิบเจ็ดเพิ่นก็มาจังซี่แหละก็ให้สิบเจ็ดไป งวดนี้ก็ให้หกไปนี่
โอ้ ครับ
ให้อยู่จังซี่ตลอด
ไอ้ก็ไปพุ่นละฮอดวังสะพุงเลยนั่นล่ะ
ผมไปซื้อถึงนู่นเลยครับพ่อ
อยู่บ้านเรามันมันมันบ่ ซื้อนำบ้านเราซื้อหมดหลายเดะเที่ยสี่สิบห้าสิบใบ
ครับ
เลขกลางก็บ่มีเลขหัวก็บ่มีเลขท้ายก็บ่ถูก <laughs> ไปเบิ่งแล้วมันเป็นเกรดอยู่เดะเลข เลขเป็นเกรดเด้
อืม
เกรด A เกรด B เกรด C ราคาก็บ่คือกัน
อืม
ไปรู้จักอีหลีไปเบิ่งตลาดเขา
อืม
ไปเห็นตลาด เลขที่เขาเอามาขายนำบ้านเราส่วนมากเป็นเลขเกรด C เพราะว่าหยังกำไรมันหลาย
อืม
แผ่นหนึ่งก็แปดสิบ แปดสิบเอ็ดแต่ว่าเกินแปดสิบสองบาทแผ่นหนึ่ง
อืม
อ่ะ
บาดนี้คันเลขมีเกรดเนี่ยเลขคำนวณเขาจะเขียนไว้เลขมีเกรดเลขคำนวณ แผ่นหนึ่งเก้าสิบเก้าสิบสองบาทแผ่นหนึ่งราคาส่งเขานั่นนะ ส่วนมากพวกขายเขาเขาบ่คำนึงหรอกเขาสิเอาราคา
อืม
ขายเอาเอากำไร แต่บ่อยากไปเว้าเขาเจ้าดอกเนาะ
อืม
แล้วแต่เขาเจ้าล่ะ
การทำมาหากินไปมันน่ะ
ก็ทำมาหากินไปมัน
แล้วแต่ผมว่าไผสิพลิกแพลงได้
อืมบัดนี้ก็โอ้ยรถก็มีตั่วสิก็ไปรถล่ะ
อือฮึ
ไปซื้ออยู่หม้องมันโลดล่ะ <laughs> หม้องมันแล้วโลด
โอ้ว่าจ้อยกันนะเอาเอาซ้ำนั่นละคลิปนี้ ว่าไว้พอหอมปากหอมคอ
อืม
เอาดับก่อนนะได้สิถามใหม่ ดับปิดไว้ก่อนนะปิดไว้ก่อนนะ อัน แม่น้ำหนึ่งอันว่าอหย่าง
ปิดไปก่อนพง
ไอ้ร้านนั่นเฟอร์นิเจอร์ศรีธาตุซื้อสดๆมา ก็เลยมาขายมาห้วยสามพาด
อืม อืม
ห้วยสามพาดก็ซื้อขายมานี่ล่ะ บัดนี้ถ้าซื้อนำเขามา เรียงงวดทะเบียนเก่ามันทะเบียนเก่าเรียงงวดเลย
มันออกทะเบียน
ออกตลอดหัวกลางกลางหัวหน้าทางหลังออกตลอดสิบงวด เรียงกัน บัดนี้ก็เลยมา โอนเลยมาโอนโอนเอา มันบ่มีเวลาโอน ไปโอนเอามาบัดนี้ก็เลยมาได้ป้ายแปดแปดหกหกหนึ่งแปดแปดหกหนึ่งงวดแรกบ่ออก บ่ออกก็มันก็น่าแก้เคล็ดก็น่า มานี่อะมึงบ่ได้มาโอ้บ่ได้มาบ่ได้มา
มามาหาน้องนี่แหละ
แม่นบ่มื้อเปลี่ยนหน้ารถแหม
เออมาหาน้อง
โอ้ก็เลยไปเปลี่ยนหน้ามันออก แก้เคล็ด จั่งใดก็มาออกแปดหกหนึ่งเต็มๆเลยแหม
สามตัวเต็มๆเลย
สามตัวเต็มๆเลย บัดนี้ฝันอีกแล้วเดะ
อืม
มันสิมาตัวหน้าบ่ แปดแปดหกนี่ จั่งใดเอาของปู่นาคเดียวไปอย่าเอาของผู้อื่นดอกเลขงวดนี้อืมเอาของปู่นาค
เอาเจตู้
พารวย
มาและบ่เจตู้
มาตัวปูไก่เฮียนลูกกับบ่หับลูกมานำ
ว่ากูจะรู้จักเหรอกูก็เล็งแล้วล่ะเนาะโมโทรัดกูเนาะ
เว้ยโทษเปียงโทษเดี๋ยวอีกสองโลเดียวกูก็หอดพะนะว่า
นี่อยู่นี่อยู่บ้านใกล้ๆนี่
บ่
อืม
อืมอยู่ใกล้ๆนี่นึงเนาะ
เอา